สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลับมาเจอกับเราอีกครั้งก็ขอบตัววิเคราะห์บอลกับผมไปและเคสปอร์ตวันนี้ขอไปไวๆหน่อย ก็สรุปรวมไปดูกันที่อ่า อ่าไปดูที่โน้ตได้เลย แล้วก็เมื่อคืนวานหน้าช่องสดชื่นนะครับ แล้วก็จะเอาแนวทางเพิ่มเติมจิ้มลิงก์หน้าช่องเข้าไป เข้าฟรีสำหรับเพจฟุตบอลคลับของเราวันนี้ขอไปไวเพราะยุ่งจริง ยุ่งจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นบอลกลางวันเลยตั้งแต่กลางวันเลยบอลเย็นไม่ว่าจะเป็นเกาหลีหรือจีนกำลังคัดกันเน้นๆกำลังคัดกันหนักๆในกลุ่มบอลสดกำลังมันกันเลย ตอนนี้กำลังมันกันอย่างหนักๆเลยก็เราเริ่มที่คู่แรกกันเลยว่าสำหรับสามตัวเต็งหน้าช่องเลยค่ำคืนนี้ ก็เป็นฟุตบอลสวิสซุปเปอร์ลีกครับเป็นการเจอกันระหว่างโลซานสปอร์ครับจะเจอกับบาเซลคู่นี้ เป็นการเตะนัดเปิดสนามเลยนะ คู่นี้ต้องบอกว่าอดีตทีมใหญ่อย่างบาเซลฤดูกาลที่แล้วทำผลงานไม่ค่อยดีนักแต่ ในนัดอุ่นเครื่อง สี่นัดหลังสุดถือว่าสวยนะไม่แพ้ใครชนะสองเสมอสองนัดล่าสุดสามารถเสมออุ่มมาได้ส่วน โลซานก็ถือว่าโอเคอยู่สำหรับนัดอุ่นเครื่องก็มีอาจจะมีแพ้บ้างแพ้ไปอุ่นเครื่องไปห้านัดชนะไปสองเสมอไปสองอ่าเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองนัดล่าสุดสามารถชนะโนชเดลมาได้ สามศูนย์ คู่นี้ <coughs> ถ้าเทียบชื่อชั้น อ่าขออภัยด้วยถ้าเทียบชื่อชั้นหรือ เกรดบอลต้องบอกว่า บาเซลดีกว่าแต่ฤดูกาลที่แล้วบาเซลโชว์ผลงานไม่ค่อยดีเลยไม่ค่อยดีเอามากๆซะเลยครับสำหรับบาเซลก็ต้องลงมาเล่นในโซนเพย์ออฟด้วยนะโซนเดียวกับโลซานนี่แหละเพย์ออฟตกชั้นแล้วก็โลซานเนี่ยถือว่ารอดได้บุดหวิดเลยได้อันดับสี่ในโซนเพย์ออฟหนีตกชั้นส่วนบาเซลได้อันดับสองในกลุ่มเพย์ออฟก็ <coughs> ปีเนี้ยหมายมั่นปั้นมือแล้ว น่าจะมาเรียกชื่อเสียงเรียกอ่า ฟอร์มเก่าๆตัวเองกลับมาเพราะเป็นทีมใหญ่ประวัติศาสตร์นี่ยาวนานที่สุดแทบจะยาวนานที่สุดในสวิตเลยนะและปีที่แล้วถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่เลวร้ายที่สุดด้วยตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรบาเซลบาเซล ค่ำคืนนี้ ต้องบอกว่าเป็นทางเจ้าบ้านอย่างโลซานแบกมาเฉยเลยเขาตัดถือว่าตัดเป็นบอลเกตเดียวกันแล้วนะฮะเพราะโลซานเพราะปีที่แล้วไปหนีไปอยู่กลุ่มเพย์ออฟหนีตกชั้นด้วยกันก็ บาเซลผ่าตัดทีมใหม่ใหญ่ๆมากปีนี้ก็ถือว่าน่าจะมีอะไรดีๆน่าจะมีอะไรให้เราได้ลุ้นอยู่แต่อย่าลืมว่าโลซานเป็นทีมหนึ่งที่เกมลุกดีมากนะครับเกมลุกค่อนข้างที่จะดีเลยสำหรับโลซานก็มีอ่าเซเน่กาลีเซเน่ที่เป็นกองหน้าที่ถือว่าเป็นดาวยิงเลยเมื่อปีที่แล้วคอยอ่าทำเกมลุกอยู่ก็ค่ำคืนนี้ และเซเน่นี่เป็นเด็กเก่าของบาเซิลด้วยนะบาเซิลบาเซิลขายไปนะแล้วมาเจอทีมเก่าเงี้ยผมว่าความมั่นใจน่าจะมาแต่ยังไงซะคืนนี้ น่าจะ บ้านใครบ้านมันละคู่เนี้ยขอบ้านใครบ้านมันไว้ก่อนเกมแรกน่าจะจบที่เสมอเพราะฉะนั้นเรานอนรองอยู่ที่บาเซิลไว้ก่อนน่าจะปลอดภัยตัวแรกขออยู่ทีมอดีตทีมใหญ่อย่าง บาเซิลไว้ก่อนแล้วกันส่วนคู่ที่สองครับเป็นศึกเอ่อ สวีเดนออสเตอร์คานครับเป็นการเจอกันกับของอัลส์บวกครับจะเจอกับมาลบี้อัลส์บวกอันดับห้ามาลบี้อันดับสามนะคู่นี้ต้องบอกว่าโอ้โหฟอร์มดีจัดๆเลยเนาะเจ้าบ้านอย่างอัลส์บวกก็ชนะสี่จากห้านัดหลังสุดครับคือสี่นัดหลังสุดชนะรวดและหลุดเสมอนัดชนะไปนัดเดียวเองแต่จากนัดแรกที่เหลือชนะรวดมาเลยแล้วก็ บอลยุโรปก็ฟอร์มดีสามารถผ่านเข้ารอบอ่าต่อไปได้ด้วยส่วนทีมเยือนอย่างมอลบี้ก็โอ้โหต้องบอกว่าฟอร์มดีเช่นกันห้านัดหลังสุดไม่หลุดแพ้ใครนะฮะ ก็มีเสมอบ้างชนะสี่เสมอหนึ่งก็ถือว่าแจ่มเลยทีเดียวก็ ต้องบอกว่าเป็นการเจอกันของสองทีมที่ใช้เกมลุกได้หนักหน่วงรุนแรงพอๆกันถือว่าอันติเกมลุกถือว่ามาแรงมาดีพอๆกันเลยฮะคู่นี้รักพี่เสียดายน้องน่าจะมีสกอร์สูงให้เราได้ เห็นเห็นงามๆแน่นๆกันผมว่าคู่นี้จบเสมอให้ทายเลยคู่นี้ขอจบเอาแบบ เอาไม่ต้องคิดอะไรเยอะเอาเสมอ สองสอง อ่ะผมว่าแม่งเสมอ สองสอง คู่นี้น่าจะเสมอแบบสกอร์สูงๆให้เราได้สนุกกันแต่คู่นี้เตะสามทุ่มครึ่งนะฮะคู่เมื่อกี้ก็จะคู่ของบาเซอร์ก็เตะสามทุ่มครึ่งเช่นกันก็ แล้วก็ที่สำคัญเอาบวกแบกไว้ถึง ศูนย์จุดห้า แบกไว้ครึ่งหนึ่งถ้าเทียบเอาตามฟอร์มตาม rate กันแล้วเนี่ย ค่อนข้างที่จะอ่าเยอะอยู่พอสมควรนะค่อนข้างเยอะที่อยู่พอสมควรแต่ บอลอย่างเงี้ยความมั่นใจมันจัดกันมาทั้งสองทีมเนี่ยผมว่าคู่นี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะไปนอนรออยู่ที่สูงเลยสองลูกครึ่งควบสามถึงสาม สองลูกครึ่งควบสามฮะถึงสามคู่นี้น่าจะยิงเกินสามลูกให้เราได้อ่า อ่าให้เราได้ สดชื่นได้อย่างแน่นอนสำหรับคู่เนี้ยสำหรับคู่เนี้ยไปสูงเลยคู่นี้อัดกันมันๆแน่เชื่อผมส่วนคู่ที่สามคู่สุดท้ายครับเป็นศึก เอ่อ ฟินแลนด์ครับวาคาลิก้าครับเป็นการเจอกันระหว่างทีมขวัญใจมหาชนของเราเลย คู พี เอส ครับจะเจอกับ ลาติคู่นี้บอกว่าฟอร์มห่างกันเหมือนฟ้ากับเหวครับทีมเยือนอย่างลาติห้านัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยเสมอสองและแพ้ไปสาม สองนัดหลังสุดแพ้รวดโดนกดไปห้าลูกส่วน คู พี เอส ทีมเจ้าบ้านต้องบอกว่าอาจจะมีหลุดแพ้มาหน่อยแต่สี่นัดหลังสุดไม่แพ้ใครชนะสามเสมอหนึ่งนัดล่าสุดเปิดบ้านยำใหญ่ใส่ซาเซนไปได้ถึง ห้าศูนย์ คู่นี้แล้วก็เป็นบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยนะครับและยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกสามารถผ่านเข้ารอบต่อไปได้แล้วด้วยสำหรับ คู พี เอส ก็ ส่วนในลีกก็นัดสุดท้ายก็ชนะการดิสตันมาถึง สามหนึ่ง แถมเป็นเกมในบ้านด้วยคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นการเจอกันระหว่างทีมที่เล่นในบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับทีมที่ออกไปเยือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือแพ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆสำหรับลาติคู่นี้แล้วก็แบกมาอาจจะมากไปหน่อยถึงต้องการถึงสองลูกแบกมาลูกกว่าต้องการถึงสองลูกก็ไม่มีปัญหาครับผมว่าคู่นี้ไม่มีปัญหาสำหรับ คู พี เอส น่าจะเปิดบ้านยำใหญ่ใส่ ลาติได้มากกว่าสองลูกสองลูกนี่ยืนพื้นอยู่แล้ว สองลูกยืนพื้นอยู่แล้วยังไงมันก็มีแน่สำหรับสองลูกอ่ะแล้วก็ มาลุ้นลูกที่สามเอามันจะมีเต็มให้เราไหมผมว่าคู่นี้มีเต็มมีเกินเชื่อผมรับรองตัวที่สามคู่ พี เอส ทำกำไรสรุปสามคู่ค่ำคืนนี้ครับคู่แรกก็เป็นบาเซิลครับบาเซิล เอ่อบาเซิลเอาส์บวกกับเอ่อมอร์บี้ไปสูงนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายเป็นคู่ พี เอส รับรอง ทำกำไรและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะในทางเพิ่มเติมไปเอาในช่องไปเอาในกลุ่มได้เลยนี่ทำกันแล้วกำลังมันๆกันเลยบอลสดก็กำลังมันวันนี้แอดไปก่อนแล้วเจอกันพรุ่งนี้และเหมือนเดิมตื่นยิ้มรับทรัพย์กันเหมือนเดิมฮะวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ